สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยวิถีชีวิตที่ผิดธรรมชาติของสัตว์ป่า โดยเฉพาะช้างที่ต้องประสบปัญหาถูกใช้งานลักลอบลากไม้ผิดกฎหมาย โครงการคืนช้างสู่ธรรมชาติจึงถูกก่อตั้งขึ้นในปี 2540 เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาช้างเลี้ยง และช่วยฟื้นฟูประชากรช้างไทย ต่อมาในปี 2545 พระองค์ได้พระราชทานพระราชานุญาตให้ดำเนินการจัดตั้งมูลนิธิขึ้น โดยมุ่งหมายให้ทำหน้าที่สนับสนุนและดูแลโครงการคืนช้างสู่ธรรมชาติต่อไปในระยะยาว และได้พระราชทานชื่อว่ามูลนิธิคืนช้างสู่ธรรมชาติ ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการปล่อยช้างคืนสู่ป่าไปแล้วกว่า 77 เชือก สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม